บ่ได้
ครับสวัสดีครับ
เด้อ
เบิ่งวิธีการเผาข้าวหลามครับเฮ็ดข้าวหลามเผา ตอนนี้เพิ่งได้จัก หากระบอกครับ เดี๋ยวติดตามชมไปเรื่อยครับ
แปดกระบอกจ้าล่อล่อบักล่อไม้ไผ่อีกอยู่ไม้ไผ่บ่พอจ้า
มีหยังเนี่ยส่วนผสมก็บอกไปในตีแต่อันดับแรกก็ต้องมาเขาบอกเพิ่น
บ่มีหยัง เฮ็ดแล้วแล้ว
อืมเออ
เฮ็ดแบบบ้านๆให้แบบบังโลด
ขูดมะพร้าวน้ำตาลมาขาวไว้จักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งเขาไม่ก็บอกไป
อันนี้มันเอาบ่ได้เป็นกำแพงกำแพง
นี่ละบางแนวนี่ก็บอกเพื่อนนี่นี่เอาไม้ไผ่
เอามันขึ้นมา
สูงเกินสูงเกินไปบ่นี่เดี๋ยว ถ้าไปเดี๋ยวสิตัดต่อเองดอกเออ
เออไปตัดตัว
โฟกัสครับ
เออเอาเอาตั้งไว้ละตัดตัวเองเจ้า
เออ
อืม
เมื่อไรไม้ไผ่จะมา
เดี๋ยวก็มาดอกอืม
มืดบ่
มีบักพร้าวมีเกลือ
ไปไปหลุดอันนี้มาไว้เด้อ
มีน้ำตาล
ไปนั่งก่อนมันมืด
บังหลาม
กินกับอันนี้
เอามันก็บ่ได้เห็น มืดอยู่นี่ล่ะบ่ได้ใส่เบ็ดง่ายดอก มาค่ำดึกอีกละ
ลองลองยืนกันนะ
เอา โอ้คุณนายแอดแอดว่าสิตายยังว่าตาย แต่กี้ทำไมแต่กี้เพิ่นเอาเอาละก็มั่งหอมตัวเนาะอันนั้นนั่นน่ะคิ้ว
เกี่ยวกับอะไรอ่ะ
มันเป็นยังเขาเป็นยัง
เป็นกำแพง
กำแพง
เป็นกำแพง
โอ้ยเนี่ย
เอา
อันนี้กล้องมันละบ่ได้เนาะ
โอ้
ยืนเฮ็ดวะเนี่ย
ทุกทีก็
พอแล้วพอแล้ว
คุณนายเอียนว่าอยากได้อัน
หมดแล้วเลยเลยบางถ่ายแล้วว่าเฮียน
ยินบ่บอกเราไปสโลว์รถพุ่นแนะนำยศปกปกเห็นบ่
ดังไฟบะหำ
ขาตัวไปห้อยมาเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทั้งหลายท่านผู้ชม มื้อนี้เฮ็ดบังคลามกินเด้อค่ะมื้อนี้บ่มีกับข้าวกินบังคลามนี่ล่ะ กินบังคลามใส่กะทิบ่ใส่หยังดอกใส่แต่กะทิก็น้ำตาลนี่ล่ะ
ใส่เกลือนิดหน่อย
โอ้ทำไมใช่เยอะจัง
เอาเครื่องเดียวก็พอ
อ่ะไปแล้ว
เออ
ขึ้นมานะ
เอาเครื่องเดียว
ถ้าเป็นก็บอกว่า ว่าเอาอธิบายออก
เออพอดีมาตัดตัวเอา
อ่าทีนี้ตัดเอาดอก
เออ
มื้อนี้ได้ เอ้ย เดี๋ยวเอาซ้ำใส่เดี๋ยวมันสิสุกขึ้นมาเดี๋ยวมันขึ้นมาเอง
ใส่สักครึ่งก่อนนะมันไหน
เดี๋ยวมันพอ
ได้ทุกอันเลย
เพิ่นว่าจองผู้รับมาบ้างละบ้างละบ้างว่าสั่น สิได้จักบ้างเนาะครู เอฟ ซี บ่เนาะ
เอาไปหลังให้มาก
ท่านผู้ชมมื้อนี้กินบังคลามนำกันเด้อจ้ามื้อนี้ กินบังคลามข้าวไหม้พร้อมเด้
เท่โอ้เท่แล้วบ่เนี่ย เนี่ย
กินข้าวไหม้ ผู้ใดอยากก็สั่งมาเด้อจ้า
จังใส่ ใส่กรอบไปก่อนเดี๋ยวจังเพิ่ม ใส่ก่อนที่
ไก่เสียบ มันมีน้ำมันสิเหนียวไปจะได้มีน้ำบ่
ว่ากะทิดอกอยู่แต่บางครั้ง
มันมีน้ำมันก็บ่สุกเด้ยายแม่
ใส่ซ้ำใส่ได้ละ มันอันนี้ดอกมันฟูอยู่พวกมันนี่คือพวกก้อนเด้ พวกก้อนบ่ฟู
เต็มพิกัดนะ
เออ
เอาน้ำเปล่าให้
เห็นบ่กวมเอา ใส่ได้เพิ่นก็จะหัวมัน
น้ำใส่ระบบนี้ น้ำใส่ระบบ น้ำมะพร้าวใส่
ขันแม่นอันนั้นใส่อีกก็ได้สิ
เออ เอาน้ำตาลใส่
เออ จังเอาใส่น้ำกลนก็ได้ดอก มันมีน้ำเด้ ขันทันแล้วก็ใส่น้ำตาลเอานี่เกลือส่งเทแม่นลงน้ำกลน
สิพ่อคู่กันบ่เนาะมื้อนี้เนาะบังคลามนี่ บัง
มันก็กิน
อืม วิธีบานๆกำลังดังไฟน้องไฟกำลังดังไฟจ้ะน้องไฟกำลังดังไฟ ใส่เวลาชั่วโมงนึงพุ่นละมันสิได้กิน
เป็นกัน เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาคือเขาเขาเฮ็ดแค่เครื่องบังเห็นบ่นี่
ปั่นท้อง
นั่นละนั่นละมึงเบิ่งดูนั่นอันใดมันอันนี้เบิ่งดูเดี๋ยวสิกรอกอัน เบิ่งดู
ขอให้มันเบิดรถ
เออ แต่ละเครื่องก็พอมันสิพอดีมาจูปากมัน เวลามัน มันสิได้อยู่ขาสิ เวลามันขึ้นมาใส่เฮาใส่อันละครึ่ง เห็นบอกเขาเฮ็ดขายอันละครึ่งวันปาดออกมาอันละครึ่งอันนึง
คนละครึ่งคนละครึ่ง คนว่าเอาคนละครึ่งว่าฉันมาแลกก็เด้อคนละครึ่ง
อืม
มื้อนี้อากาศหนาวได้จ้ะมื้อนี้อุบลอากาศที่เย็นเย็นหนาวหนาวลมก็แห้ง คือสิหนาหนาหนาวนี่ล่ะ
ใช่ เดี๋ยวตามแบบเองดอก
น้ำใส่จ้ะ อันนั้นใส่กับให้ขันเอาน้ำตาลมาใส่ไหม ไม่ใส่บุญน้ำตาลให้กินในขวดไปเอาน้ำลาย
เอาถังก้อนไปเอาอันนั้นก้อน เอาไอ้เอา เนี่ยจ้าน่ะ
โอ้ย วิถีบ้านบ้านก็น้องชายก็กำลังสิดังไฟ เดี๋ยวแป๊บนึงกันเด้อ
หน่อยหน่อยเด้อน่ะ ใช่ไหม อันที่หลังเด้
ใช้ได้ เบิ่งกล่องให้เราก่อน
ใส่เบิดโลด
โอ้มื้อนี้ได้จักบังมื้อนี้นับเบิ่งได้จักบังได้จักบังโอ้หลายหลายหลาย หลายบังอยู่ดอก กองไฟกองไฟกับกองเหมือนไง กองไฟกับกองเหมือนไงเลยคนกับผู้ใหญ่พร้อมละพุ่นนะ
เออผู้บังผู้บังกับผู้บังไง
คนกับผู้ใหญ่น้องชายผู้ใหญ่ครับ กำลังดังไฟครับ เดี๋ยวจักเดี๋ยวจักบังละฮัม
หกว่ะ
เจ็ดบาท
สิบเจ็ดบัง โอ้เดี๋ยวสิบเจ็ดบังแล้วมื้อนี้ เฮ็ดได้สิบเจ็ดบัง
ไม่เบิดละบนโอ้ยัง
ยังบ่ทันใส่น้ำ
ยังลงกิน
เอาน้ำเสียน้ำใส่บาน ซุ่มนั้นพอแล้ว เบิดแล้ว เอาเอาน้ำใส่อยู่บ่น้ำเย็น
บ่ใส่น้ำ
เบิดแค่นี้เด้
น้ำตาลใส่เออบ่ใส่กัน ผู้ใดบ่ถือ ก็บ่ได้กินมันมันล่ะ
เอาอันยังขีดด้วยอันยังขีดด้วยก็บอกไง
โอเคต้องแล่นใส่
เอออันนี้หน่อย
โอ้กำลังขันอีกกำลังขันอีกบ่พอบ่พอว่าซั่น
เอา เฮาเอาเม็ดอันนี้ลงไปโหลดน้ำกันโหลดเป็นหยัง
เอาหยัง
กับน้ำ ขี่อันนี้ไหมขี่ทั้งเครื่องมันนี่
บ่ได้บ่ได้เดี๋ยว
บ่แล้วก็ซ้ำบ่ใส่อันนี้คือเก่าตัว นี่แม่นี่ เฮาก็สิเอาอุดคือเก่า
ใส่
เอามาของเออ
เราจัดการเองใส่เลย
เอามาเอาใส่เลยก่อนว่าเฮ้เอาก้อนขันแล้วก่อน เอาใส่
ว่าบีบน้ำใส่
โอ้ย
กำลัง
โอ้ยขี้
ผู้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 เฮ็ดกับกำลังสิสับสนนะจ๊ะผู้เฮ็ดกำลังสิสับสน
ขี่ใส่เทจากแล้ว
เยอะ กำลังสิสับสนนี่รับสับสนแล้ว น้ำกะทิบ่พอจ้ะน้ำกะทิบ่พอมันหลายหลาย
หลายที่แรกมันหน่อย
ที่แรกว่ามันสิบ่ได้หลายบัง
เดี๋ยวสิกัด
ป่านนี้มันเกินพิกัดโพด เลยเฮ็ดไม่น่าจ้ะ
พอดีเลยเฮ็ดเบิ่งสาธิตบ่ทำกัน
เออ
อะไรเดี๋ยวเบิ่งสาธิตทำกันซะ
เออ
มันจะขันบักพร้าวมาที่
แม่น โอ้พออยู่ดอก เอาแต่น้ำตาลใส่ดอก
อืมใส่แล้ว
ใส่อีกบ่
ที่มึงตีตัว
ตัวลง
เอ้าใส่หน่อยเดียวนึงเว้ย เอามาใส่หน่อยเดียวนึงไม่ได้ใส่หลาย ไปไปไก่โอ้เอากรอบข้าวคือเราลืมเดี๋ยวกูสารให้ไก่
น่ะ เอาไปกอบักพร้าว
เดี๋ยวทีนี้ สารสารให้ไก่
เดี๋ยวเอสารให้ไก่อยู่บ้านอีกก่อน
กวนลงแน่น้ำมันนะเออเขานะ
ลงบ่อยัดได้ ยัดไอ้ไอ้เขียวหาวลง
เออ
เลย
ทำ สิไปตองมาแม่มาอัดหู
ไอ้ต้องแห้ง
พ่อว่าน้อยจะทำ
พ่อพ่อก็ใส่ไปดีก็ว่าวันนี้ใส่มันยิ่งอยู่ดอกเนี่ยหันน่ะ อยู่ในอันเคียงอยู่ในไก่ที่ล่ะ เออตัวมันลอยๆอยู่ในมันโลดนี่ซ่ามันอยู่นี่นั่น หยิบออกไปเลย
ปลาบ่
เออ
ปลากระตายเพิ่นปลาเพิ่นหลายหลายเพิ่นเรียกเอาบ่ไหวปลาตายพะนะ
หยิบหยิบออกให้ใจไปโลดโยนโยนให้มันโลดน่ะ
ปลากระตายแล้ว เอฟ ซี เอ้ยขังไว้หลายหลาย
ฝนตกบ่
ฝนตกปลาลงที
มานี่ที่ล่ะเขาสิใช้อันนั้น เดี๋ยวเราผ่าใส่ขางกันนี่คือเก่า ใส่หลายดอกเอาว่างหันละว่างไง เดี๋ยวสิบ่พอ บรรยายในที่ล่ะ มิจิลีโอไปไป ว่าให้บรรยายไปเรื่อยๆว่าไปเรื่อยๆ
อัดไปนำหาม อัดปากกระบอกน้ำเด้อจ้ะเดี๋ยวสิลืม
นั่นล่ะนั่นล่ะสองปอกไงนั่นล่ะ ใส่แล้วนั่นทันได้มีปลาบักพร้าวนั่น
อืม มันว่าอัน
ใส่อันน้อยอันนี้ใส่แล้ว
แต่เวลาเรากินทำไมไม่เห็นอ่ะ
น้ำเนี้ย
เออใส่จนเอากอบักพร้าวเดี๋ยวนี้ฮะนี่ใส่เออ
นี่
ค่ะพี่
เว้ยก็บอกบอกข่อยแน่เนาะ
ค่ะพี่
ไปกอก
อัน
อันใหญ่บักพร้าวแล้วใส่แล้วเดี๋ยวนั้น
แต่เวลากินทำไมไม่เห็นอ่ะกะ
ยังแต่ปองน้อยๆนี่นี่นี่หมู่นี่
อันนี้ก็ใส่แล้ว
เออ นี่ปองน้อยๆใส่ลงไปโลด
อันนี้ก็ใส่แล้วเอาไปเอามาหลงสนกันเด้อบานนี้อันนี้ก็ใส่แล้ว
อันนี้ว่าใส่มั่ง
เออใส่แล้วค่ะมีอันนั้นอ่ะคือมีเปลือกบักพร้าวนะ
ใส่แล้ว เออเอาเปียกมะพร้าวเห็นมาสั่น
เออ อัดอัดก่อนนี่
ไปอัดเดี๋ยวเราค่อย
ต้องเบิ่งอันไหนนี่เนี่ยบักพร้าวนะจังอัด นี่พันไหนมีอันนี้หน่อยพันไหนมีจักอันดอก
ก็ลงสนกันโอ้ยลมก็ดีดีลมหนาว เดือนสิบสองเดือนสิบสองจะเดือนสิบสอง
อันใดมีเนี่ยบักพร้าวจังใส่
วิถีบานๆนี่ล่ะเอาใบตองมายัด ปากมันไว้จังบ่
ล่นออก
ถือบ่ล่นออกบ่ถือขี้ดิน
อืม นั่นแหละอันใดมีเนี่ยบักพร้าวดึกโลด
บ่จะบัน
มันก็แต่ปอลงไปโหลดอันง่ายๆใส่อีกเนี่ย เออใส่ลงไปโหลดบางง่ายๆหนาวเลย
อันนี้ไงใส่โหลดมาสันว่า
อืม
อือเอาคนฟ้าใจคนหลังนี้ใส่ได้หลาย
ใส่ถือ
ไปสิถือ สีบานๆ อยากบังขลามเด้อจ้า เอฟซีอยากบ่ เขาไหม เขาไหมเขาไหม
มีหลาย
โอ้ยไม่ได้พี่
เออ
โอ้
ไปตัดมาใหม่ได้ดิไปตัดมาใหม่ได้ดิอัดไปตัดมา
ย ไปหาใส่หนูหน่อยไม่ได้กินแล้วหนูเลย
โอ้มืออื่นจะไปใส่
ล้างมือนั่นกิน
โอ้ตากล้องถ่ายถ่ายพร้อมหน่อยโอ้ย
ตายหัวบูดานน้องชายข่อยกำลังสิเฮ็ดบักคักเลยหุ่น
หน่อย
ยัดเข้าไป
เออยัดเข้าไป
ยัดเข้าไป
บังขลามหนองมนอยู่อุบล
เนี่ยมืออุบล
เออ
มั่งมุ่น
นี่
หนองมน ใช้อัดไปปลากระปลากระเดือดหมดยัง
หุ่น
ที่เดิน
เอาตัวเป็นอ่ะใส่เบ็ด
หุ่นบังไฟเดี๋ยวบังบังขาลามบังขาลาม
มีตัวเป็นอยู่ไหนดูเลย
หุ่นบังขาลามโอ้
เอาโลด ยกกระโหลก
มังคลามนะครับมังคลาม มาจ้ามื้อนี้มากินมังคลามน้ำกันเด้อจ้าเด้อ
ใจลูก บ่ตัวจะตายบ่ไอ้กินเจ็บไปอยู่นี่เป็นไกลลูก
มังคลามมังคลาม ว่าอยากได้นั่น
อืม
เบิ่งเด้อผู้ชมน้องไส้คอยผู้น่ะ เคลียร์เขาเคลียร์เขา
ว้ายบ่ได้เด้บ่ยังไง บ่ยังหอยหนีบ่ได้แหกปากเอ้ยนี่ล่ะสมบัติที่มันสมชบอีกนะ
เสียงเพลงเสียงเพลงมวนคัก
โทษไปแต่เพิ่นอันนี้ล่ะเพิ่นว่าคำคำสิมาเพิ่นว่า เออ เพิ่นบอก
เอามึงบรรยายอักษรทำไมหำ
ยังว่าบอกพ่อยังหอยอยู่ บ่ไปก็บ่ได้ได้เอิ้นอ้ายอยู่หั่นล่ะบ่มีหมู่
เสีย ต่อเสียกับอยากบ่ลูก
เอิ้นหมู่เพิ่นแต่เช้าเพิ่นตัวหมู่เพิ่นว่า เขาก็มาค่ำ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 เพิ่นว่า หอยบ่หอยบ่ไปก็บ่มีหมู่ เออ หอยแห้งอันนี้ ว่าอยากไปกิน ช่วยย่อมย่อมไปหอยหอยนี่จะว่าหนีไปหันไปหนีเลย เปิ้นหน้าเปิ้นหลัง เห็นก็เอิ้น กันพ่อใหญ่บัดมากันยังเพิ่นก็ยังมีหมู่นะ โอ้ขึ้นนอนหนุนก็ก็กล้วยหุ่นไว้ห่าน่ะ หุ่น ว่างากล้วยหุ่น โอ้ นั่นกูว่าจะจับไก่ก็สิแล้วล่ะล่ะมื้อนี้ <laughs> เสียไก่จับไก่ให้แน่แล้ว แล้วแล้วกันแน่นี่ล่ะโอ้ยเออใส่เบิดได้เดียวนี่ <laughs> จักผู้ใด เออ
พวกผักไปนั่นไหมคะ
ที่มันอากาศดีนอนรับแล้วมื้อแลงนี่ รับดีแล้วอากาศเย็นดี ขนาดหนาวที่ยุ่งก็บ่มีได้บัด
นั่นน่ะมีลำหนึ่งมันใกล้ลมปะ
ยินบ่หน้าหนาวยุ่งก็บ่มี
โอ้ยมือละลืมเปิดแป๊ดบาทนี่อุ้ยตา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 ย
ตึกเลี้ยวไว้สิฮู้นำแล้วเนาะ
ล้างมือก่อนสิเปิดแก๊สเลย
เห็นแต่หมดแต่เตย
โอ้ยขอโทษขออภัยท่านผู้ชมหลายๆเด้อลืมเปิดแฟลชบัน
บ่เห็นหูเห็นหยัง
ไม่เห็นหุงแล้ว
เอานอนได้หรอวะนี่
ฮะ
เอานอนได้หรอบ่
ถามยายแหลมบ่ฮู้ดอก
แม่
ยังหรอกมั้ง
เอานอนได้อยู่บ่
เออ
กำลังตาสีเผา เลี้ยงบังเลยบานนี้
หมุนที่ละอันวานนี่น่ะมันข้างล่างมันอันนี้ล่ะ
อดอด เวลาใส่เวลาจักชั่วโมงหุ่นละจ้า
คลิกๆเลยหมุนหมุนเนี่ยข้างล่างคือยายแหลมว่าน่ะเออ
โอ้ น้องใส่กำลัง น้องใส่กำลังสิจัดการหมุน
ก้นก้นมันต้องให้มันสุกก้นมันก่อน
เออ
หมุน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 อืม
ค่อยพลิกไปค่อยๆพลิกไปบ้านนี้ก็จังเอานอนเอาปากมันนอนมา
เออเอาใส่อันนั้นเลยว่าอัน
อืม
จังเอาปากมันนอนมาหาไฟบ้านก็จังค่อยๆขางทางล่าง
อืมนั่นฟังมันสาธิตเหรอ <laughs> ว่าสาธิตว่าความเวียนเป็นว่าช่วงนี้ว่าจักเขีย
เมื่อก่อนนี่ เมื่อก่อนเคยนอนเฝ้าแล้ว
เออ
เผาไปบอกอันงอดก้อนนี่เดี๋ยวเอาไปจักบัง
ว่า
กินหมด
อันนอนเฝ้า ข้างในมันมันแห้งไปหมดเลยแทบ
ไป
อ่ะ
จะกินไม่ได้
นอนเฝ้าระบาดมันแหม
ว่าอ๋อ
อุ่นบอกให้อุ่นน่ะนะ
เออ
บอกเอาไปอุ่นก่อน
อ่าอ่า เลี้ยงบังเลี้ยงบัง
อืม
หลายคัก
ก็เลยถามอันเฝ้ายังไง
คอยค้างไปเรื่อยๆเออ
หากินยากอยู่เด้บอกขลามไว้ผู้เฮ็ดเด้
หา หาหากินยากอยู่หน้าเพิ่นว่าบ่มีผู้เฮ็ดเขาไม่พร้อมได้นี่หน้าว่า
อืม
บ่มีบ่ได้กินง่ายๆเด้
กินเขาไม่พร้อมกินเขาไม่พร้อม
นี่แหละเขาเฮ็ดอันว่าอันนี้จะยกหลายก็ตั้งดอกก็พอดีนั่นแหละมึงเอออุ้ยเออ
มันตำโพด
ว่าแต่ซ้ำนี่ก็ว่าเป็นหยังดอกเอาเอาถอยถอยหลังอีกสิล่ะ
บ่ ไปไปเบิ่งแน่เอามาเติมกันนี่
จึงแล้วคือ
เออหงายขึ้นเออเออโอ้ยเนาะปรับได้อยู่ก็ถืออยู่
มันยุ่งเวียงเพิ่น ต้องขอ ต้องขอไปเอาไอ้
เพิ่นออก
ไม้ไผ่นั่นเห็นเออ
เพิ่นออกไปอยู่บ่ โอ้ยแสดงว่าเพิ่นออกไปซั่น
อ่ากำลังสิ
ออกไปอยู่ล่ะพะหอยว่าอยู่บอกอย่าแหลมเสียมาเฮ็ดปลาแดก
ได้การ
เออจะกระปุกว่าซั่นดอก
เพิ่นเว้าเลี้ยงปลากันเด้อจ้าปลาลงลีปลาลงลีหลายสิเฮ็ดปลาแดกว่าซั่น
เฮ็ดปลาแดกเออเออ
ไปดูปะ ปลา
หือสียางอยู่คุ้มไปทำอยู่
ปลาลงลีเออ
เขาปลอดภัยอะไรจริงวะเนาะ
ปลาลงลีปลาลงลี
นี่ได้เราปลอดภัยอะไรเนาะ
ให้มัน ให้มันเลยวันก่อนให้มันเลยวันก่อนจะสิยาวัคซีนฮะ
เออ
แม่นน่ะ
เออ
สิไล่เขาได้ถามไปเพิ่นได้ถามหาเด้เพิ่นได้ถามหาไปทางใดละกลุ่มนั่นเพิ่นสิว่า ให้เพิ่นได้ถามหาได้เถอะ
มัดใหม่
มามาหน้าเขามา
มันรวดบ่
หน้าว่าสิอันสิมีแต่ซุ่มเก่านี่ล่ะเด้อว่าซั่นหน้าว่า
โอ้ยสูงเราซ้ำนั่นก็ได้
อันนี้ดี
เออ เออ
หิวข้าวบ่ได้กินข้าว
เตะมาไกลหนึ่งเนี่ย
เอามาอีกติล่ะ
โอ้ยนั่นก็พอละละเดี๋ยวมันก็นี่ดอก
ไม้ไผ่นั่นเด้ไม้ไผ่นี่เด้ หำ
นะ
นี่เด้ไม้ไผ่ตัวนี้นี่
เจ้าไปเฮ็ดอีหุ่นเด้
เฮ็ดใส่
พุ่นแล้ว อยู่โรงงาน เขาแตกเสียวๆอยู่พุ่น
อืม
อยู่เฮียนนี่บ่มีเด้
เอ้าคือว่าเอาเฮ็ดอยู่พุ่นละมั่งก็สิมาสู่ขวัญนี่บ่
บ่แล้วสิไปสู้อยู่หุ่นบ่จ้ะ
สู้ผุนเลย
เอาพ่อใหญ่ว่า
ฟังรักหำฟังรัก
พ่อใหญ่ว่าอยู่เฮียน
เออพ่อใหญ่ว่าอยู่เฮียนแต่ว่าม่วนแตกเสียวๆอยู่หุ่นเต็มโรงงานอยู่
ที่ร้านที่ร้าน
อีดาใส่อีดาบ่ได้ไปหอดพุ่นบ่
เราก็อยู่นี่เฮ็ดอยู่นี่ล่ะเราว่าบ่ได้ไป
ควันบักแป้งนั่นเฮ็ดอยู่นี่หรือเฮ็ดอยู่พุ่น
เฮ็ดอยู่เฮียนตาว่า
อีดาก็บ่ฮู้ แต่ว่าเขามันอยู่นะอยู่โรงงานเต็มใส่โคกโคกอยู่
เพิ่น
บ่แล้วจะมันเฮ็ดอีหยัง
เพิ่นสิพากันผูกแขนไปทหารกัน
เออกันนั่นล่ะก็สิเฮ็ดอยู่เฮียนพี่ล่ะน้ำแม่น้ำพ่อพี่
ผูกแขนไปทหารเพิ่นตีทหาร
แต่ว่าอยู่นี่มีแต่แม่มันพอมันเท่าเจ๊เก่า
เออเออ
โอ้ยก็ฟังรักได้หำเอ้ย เสียมไปใส่
เดี๋ยวไปกิน แขะหัวแขะ
ยืนกับบ่อยู่อะล่ะ วิธีบ้านเฮา นี่ละเผาบังคลามเผาแบบนี้ละ
แบบพื้นบ้าน
เผากิน แบบพื้นบ้าน
ข้าวเหนียวใช้นิดเดียวเนาะเวลาเขาขายขายแพงแพง
โหสั่งกิโลเด้อ หนึ่งแล้วก็สั่งกิโลเด้
ให้น้องทรายเป็นผู้คุ้มจ้าให้น้องทรายเป็นผู้คุ้มคุ้มบ่ไหว
ได้หลายลำเขาขายที่โน่นอ่ะ
อืม เออ
ลำเล็กๆเท่าเล็กๆเอง
จ้าจ้า รอเบิ่งแบบมันสุกเนาะจ้าเนาะ
อืม ช่างกู
จ้า
อืม